โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QuartumJG นะครับผมเราก็มาเปิดคลิปกันเหมือนเคยนะครับที่ร้าน Zipperbiker ลาดพร้าว 87 แยก 8 นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูรถนะครับผมอีกหนึ่งคันของ ลูกค้าที่มาแต่งที่ร้านนะครับวันนี้จะพามาดูออปชั่นเสริมนะครับผมก็คือไฟสปอตไลท์แบบมินินะครับผมไปดูนะครับรถรุ่นอะไรที่จะมาติดตั้งในวันนี้นะครับ นี่นะครับเปิดตัวแบบหล่อๆนะครับผม New MT03 นะครับวันนี้ก็จะมาติดไฟสปอตไลท์ตรงบริเวณไฟหน้านะครับเพิ่มความ สว่างให้กับไฟเพิ่มเติมนะครับจากปกติ ตัว LED ที่เขาให้มาแบบโปรเจคเตอร์ดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นแบบไหนนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็น ไฟสปอตไลท์แบบมินินะครับตัวนี้จะสามารถ เปิด ระบบไฟได้2แบบมาก่อนที่จะไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับนี่เรามา unbox กันเลยนะครับอุปกรณ์ที่มีอันดับแรกนะครับที่ให้มาแน่นอนครับผมว่าหลอดไฟสปอตไลท์แบบมินินะครับผม คู่หนึ่งนะครับมี2ข้างนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟก็สามารถปรับสีเหลืองแล้วก็สีขาวได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของขาจับพร้อมน็อตยึดนะครับอันนี้ก็ให้ขาจับมาในตัวเลยนะครับก็สามารถที่จะยึดติดกับบริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับในการต่อระบบสายเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับผมก็จะให้มา2ชุดนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับในการควบคุมระบบไฟนะครับทั้งสีขาวและก็สีเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์นะครับผมปิดเปิดนะครับแต่ว่าแบบนี้เป็น3ทางนะครับเห็นไหมครับมี on on off นะครับก็คือปิดแล้วก็เปิด2ชั้นนะครับผมแน่นอนว่าในสวิตช์เดียวจบ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูตอนที่ช่างเขาติดตั้งนะครับผมอันนี้ก็กำลังติดตั้งในส่วนของไฟกันนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะมีน็อตนะครับผมก็จะติดตั้งในส่วนของไฟเข้ากับบริเวณจุดน็อตเดิมนะครับเพื่อให้มีความสว่างและก็ บริเวณของตัว รถเนี่ย ดูสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็จัดองศานะครับเพื่อที่จะให้ได้องศาของไฟทั้งซ้ายและก็ขวานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ไปเดินเก็บสายกันครับเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเราติดตั้งได้องศาแล้วครับก็มาต่ออะแดปเตอร์นะครับของ ตัว สายที่ต่อเข้าแบตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเกลียวหมุนนะครับผมก็ช่วยให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้น นี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเก็บสายนะครับ เข้าไปในระบบรถนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับ เมื่อเราติดตั้งไฟเสร็จแล้วเราก็มาติดตั้งสวิตช์นะครับผม ที่เป็น 3 ทางครับ ในบริเวณฝั่งซ้ายเพื่อให้การเปิดปิดนะครับ ได้ง่ายขึ้นเพราะส่วนมากเราใช้ฝั่งซ้ายในการเปิดระบบต่างๆของตัวรถอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไป test ระบบไฟนะ เดี๋ยวพามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ในส่วนของสปอตไลท์แบบมินินะครับกับ New MT03 นะครับผมก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบไฟกันนะครับว่า ไฟสีขาวกับสีเหลืองจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้บริเวณที่ติดตั้งก็อยู่บริเวณจุดเรียกว่าใต้คางของ ไฟหน้านะครับผมนี่พอดูภาพเต็มๆเป็นไงครับ สวยงามดูสปอร์ตไม่บอกไม่รู้เลยนะครับว่าใส่ไฟเสริมนะครับอันนี้แล้วก็โช้คก็เป็นการ wrap สติกเกอร์จากร้าน Zipperbiker ด้วยครับ ปกติของเดิมจะเป็นสีดำนะครับ ตอนนี้ใครสนใจสติกเกอร์สามารถ inbox เข้ามาทางเพจ Zipperbiker ล่วงหน้าได้เลยนะครับ
A few moments later.
โอเคอันนี้เราก็เอารถลงมาครับเพื่อที่จะ test ไฟนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเหลืองนะฮะแล้วก็ ไฟขาวนะครับผม ตัว step แรกนะครับที่เลือกในการติดตั้งก็จะเป็นไฟเหลืองนะไฟเหลืองจะเป็นไฟต่ำนะครับ เพื่อให้ส่องความสว่างจากไฟเดิมที่โรงงานให้มาสว่างมากขึ้นนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกปรับได้2 step นะครับ อัน step แรกอันนี้เปิดเป็นเหลืองก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสีขาวนะครับ สีขาวก็จะเป็น step ที่2นะครับ เป็น step ที่มีความสูงขึ้นมานะครับผม ก็เพิ่ม การปรับระดับในช่วงของเส้นทางที่มืดนะครับ ให้มีความสว่างมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ในราคา 690 บาทนะครับผม
A few moments later.
นี่ครับ ก็อันนี้ช่างจะเอาไป test นะครับผมตอนขับขี่ด้วยครับว่าตอนที่รถสั่นเนี่ย มีการใช้งานแล้วโอเคไหมนะครับ บอกเลยว่าติดบริเวณนี้คุ้มและก็ใช้งานได้จริงนะครับ ใครที่ขับ New MT-03 นะครับสามารถมาติดตั้งไฟมินิรุ่นนี้ได้ครับ ในราคา 690 บาทในตัวสินค้านะครับ นี่ไปแล้วครับผม หล่อมากครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม